สวัสดีครับ ก็พบกับเราในช่องสีดอโพธิ์เงินนะครับผม บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ครึ้มทั้งวันเลยนะครับวันนี้ มาดูครับน้องโพเงินได้หญ้าอะไรกินครับ ตอนกลางวันนี้ครับผม โอ้ กินหมดแล้วครับผม กินอ้อยที่ชาวบ้านให้นะครับผม ก็กินเกือบหมดแล้วครับผม โอ้โห เดี๋ยวควรให้มะพร้าวนะครับ ว่าน้องจะกินไหมครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ โอ้โห เสียงแรงมากเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้องโพเงินอาบน้ำแล้วนะครับวันนี้ อาบน้ำตอนเที่ยงเพราะว่าอากาศบดนะครับผม เล่นน้ำก่อนวันนี้
เห็นบ่ เห็นบ่
ดูครับ
ตัวแดงเนาะ คือมัดมา
เราก็จะเอาน้องโพเงินไปเล่นน้ำก่อนนะครับ ก็ 4 โมงแลงแล้วนะครับผม เราต้องออกทัวร์นะครับผม แต่วันนี้นะครับ ก็ได้จะย้ายพื้นที่ที่เราจะอยู่นะครับ เพราะว่าเหตุบังเอิญนะครับผม เราจึงจะย้ายออกจากพื้นที่นี้ที่เราอยู่นะครับผม
ตัวแดงน้อยๆ มัดอยู่ในหมา ก็อยู่ในงัวเลย ไป
ดูครับ เราก็จะเอาลงไปเล่นน้ำก่อนนะครับ ดูครับ ก่อนที่จะอาบน้ำต้องทำความสะอาดด้วยก่อนนะครับผม ดูหางของน้องโพเงินนะครับ โอ้ ตีต้นไม้ขาดหมดแล้ว เดินเร็วมากครับ ก็อยากเล่นน้ำกินน้ำแล้วครับ สงสัย อยากไปเล่นน้ำแล้ว วันนี้เราก็จับน้องโพเงินมาเล่นน้ำก่อนถึงเวลานะครับผม ดูครับ อยากกินน้ำมากเลยนะครับ วันนี้เพราะว่าอากาศครึมๆ เหมือนฝนจะตกนะครับ ขัดเนื้อขัดตัวให้น้องโพเงินก่อนที่เราจะเข้าหมู่บ้านก่อนนะครับ ตักให้กินก่อนนะครับ
นี่ไม่กินของเลยคือว่า
อาบน้ำ ขัดเนื้อขัดตัวก่อนเข้าหมู่บ้านนะครับ เราก็มีหญ้าให้กินด้วยนะครับ ต้นไม้ที่น้องชอบนะครับ เป็นต้นทึกนะครับผม ทางบ้านเขาเรียกนะครับผม ดูครับ เราก็ไม่ได้เอาลงสระนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เนื้อที่ของหมู่บ้านของเรานะครับ กลัวชาวบ้านเขาว่านะครับ เราเลยตักล้างเอานะครับผม เดี๋ยวตอนเข้าหมู่บ้าน น้องก็จะไม่ได้กินน้ำนะครับผม เพราะว่าน้องได้กินอิ่มแล้ว กินอิ่มจากที่พักไปแล้ว ดูครับ มีหญ้ามากินด้วยครับ
เอาไปอีก
ไปดู ใครกำลังสาดน้ำด้วยนะครับ อยู่ใต้สระ
เอา เอา
คงจะมีความสุขแล้วครับ ได้อาบน้ำเล่นน้ำนะครับ คลายร้อนไปด้วยนะครับ
ถอย ถอย ถอย
ดูบรรยากาศด้านหลังนะครับ เริ่มอาบ ใกล้จะเสร็จแล้ว ตัวดำปิ๊ดเลยนะครับผม ถ้าน้องโพเงินถูกน้ำนี่ก็จะตัวดำเลยนะครับ วันนี้ไม่รู้เป็นไรครับ ผูกไว้เดินทั้งวันเลยนะครับ ผูกขนาดนี้อ้อยยังเดิน ยังไม่ค่อยกินนะครับผม กินไม่หมดเลยครับ เพราะว่าน่าจะเป็นตอนกลางวันนะครับ เพราะว่าน้องกินอาหารไม่ค่อย ดูครับ สงสัยจะอยากไปแล้วครับ เดินจะขึ้นรถแล้วนะครับ ดูไปดูน้องโพเงินจะขึ้นรถนะครับ ดูครับ ไม่ยอมขึ้นรถนะครับ เดินกินมะขามก่อนนะครับ ขึ้นรถเลย ดูครับ สงสัยอยากขึ้นรถแล้วครับ ขึ้นไวมากนะครับ ดูกินมะขามนะครับผม กินส้มด้วยนะครับ กินส้มมะขามนะครับ โอ้ เก็บมะขามกินเองด้วยนะครับผม บนรถเลย นี่ครับ เก็บมะขามกินเองนะครับ เพราะว่าน้องโพเงินชอบมะขามนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องโพเงินด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ